รีวิวสินค้ากับออโรร่า1นาที เริ่มค่ะ วันนี้ออโรร่าขอแนะนำนะคะกับแหวนแพรนวลหัวใจ 1 สลึง ที่ผลิตจากทองคำแท้ 96.5% ค่ะ และแหวนวงนี้ยังมีดีไซน์น่ารัก และก็ดูน้ำหนักทองเยอะอีกด้วยนะคะ ตัวแหวนเนี่ยออกแบบให้มีลักษณะเหมือนการถักทอของผ้าแพรนวล โดยจะไขว้กันนะคะอย่างเป็นระเบียบ และก็ตัวหัวใจเองนะคะ ก็ยังได้มีในเรื่องของการพ่นทราย และก็จิกลายเพชรนะคะทำให้เป็นประกายแวววาวสวยงาม เหมาะแก่คุณผู้หญิงทุกวัยค่ะ คุ้มและก็ใหญ่เกินราคาจริงๆ เป็นเอกลักษณ์ที่สวยงาม สวมใส่ได้ทุกโอกาสนะคะ โดยน้ำหนักทองอยู่ที่ 3.8 กรัม หรือว่า 1 สลึงนั่นเองค่ะ โดยสิ่งที่คุณลูกค้าของออโรราจะได้รับนะคะ แน่นอนนั่นก็คือใบรับประกันถึง 3 ใบด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใบรับประกันคุณภาพสินค้า ใบรับประกันนะคะ การรับซื้อคืนสูงสุดณร้านทองแท้ออโรราทุกสาขา และก็การรับประกันการล้างซ่อมต่อฟรีตลอดอายุการใช้งานที่ร้านทองแท้ออโรราทุกสาขาด้วยนั่นเองค่ะดังนั้นท่านใดที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ www.aurora.co.th และที่ร้านทองแท้ออโรราทุกสาขานะคะ และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และก็กดไลค์กันด้วยนะคะที่ Aurora Gold and Jewelry นั่นเองค่ะ ในครั้งหน้าเราจะมารีวิวอะไรกันใน 1 นาที สามารถติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ